สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการสนับสนุนที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story ในทุกๆช่องทางนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ และสำหรับในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมปราสาทบ้านพลวงค่ะ ปราสาทบ้านพลวงเป็นปราสาทหินนะคะ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอปราสาท สี่กิโลเมตรค่ะ ไปตามถนนสายสุรินทร์ปราสาทช่องจอม หรือเรียกว่าทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ค่ะ ประมาณกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ เก้าร้อย เมตร ก็จะพบกับตัวปราสาทบ้านพลวงค่ะ และเมื่อเราไปถึงบริเวณด้านหน้าทางเข้าของปราสาทนะคะ ก็จะพบกับป้ายประกาศของกรมศิลปากร เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด ของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับการเปิดให้บริการแหล่งเรียนรู้ของกรมศิลปากรค่ะ ก็ให้ทุกๆท่านที่จะไปเยี่ยมชมปฏิบัติตามประกาศของกรมศิลปากรด้วยนะคะ สำหรับค่าธรรมเนียมในการเข้าชมโบราณสถานปราสาทบ้านพลวงนะคะ สำหรับชาวไทยคนละ สิบ บาท และสำหรับชาวต่างประเทศคนละ ห้าสิบ บาทค่ะ เปิดให้บริการทุกวันในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ เมื่อเข้าไปด้านในนะคะ เราก็จะเห็นคำอธิบายของตัวปราสาทอยู่ที่พื้นนะคะ เป็นภาษาไทยด้านหนึ่ง แล้วก็ภาษาอังกฤษอีกด้านหนึ่งนะคะ ในส่วนของภาษาไทยก็มีข้อความเขียนไว้ว่า ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ที่บ้านพลวง ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ แปด มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และประกาศกำหนดขอบเขตที่ดินเล่มที่ เก้าสิบเก้า ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้ ร้อยยี่สิบห้า เนื้อที่ ห้า ไร่ สาม งาน ยี่สิบสาม ตารางวา ปราสาทบ้านพลวงได้รับการขุดแต่งบูรณะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยวิธีอนาสติโลซิส คือการรื้อตัวปราสาทลงเสริมความมั่นคงและประกอบขึ้นใหม่ดังเดิม ลักษณะของปราสาทเป็นปรางองค์เดียวก่อด้วยศิลาแลง หินทราย และมีอิฐเป็นวัสดุร่วมก่อสร้างในส่วนบนของปราสาท โบราณสถานมีลักษณะสี่เหลี่ยมย่อมุมจำหลักลวดลายงดงามมาก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ มีคูน้ำเป็นรูปตัวยูล้อมรอบ ถัดจากคูน้ำเป็นบารายหรือสระน้ำขนาดใหญ่ ที่เห็นเป็นคันดินเดิมคงเป็นที่ตั้งของแหล่งชุมชนมาก่อน ลักษณะของทับหลังที่พบส่วนมาก สลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ภายในซุ้มเหนือหน้ากาล แลบลิ้นออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมมีแขนสองแขน กำลังยึดท่อนพวงมาลัยที่คายออกมาจากปาก ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกและทางทิศใต้ ส่วนด้านทิศเหนือสลักเป็นรูปพระกฤษณะฆ่านาค สันนิษฐานได้ว่าปราสาทแห่งนี้คงสร้างขึ้นสำหรับพระอินทร์ นอกจากนี้ช่างมักสลักเป็นรูปสัตว์เรียงรายเป็นแถวเช่น ช้าง กระรอก หมู ลิง และวัวเป็นต้น อยู่บนทับหลัง สำหรับหน้าบันด้านทิศตะวันออก สลักเป็นรูปพระกฤษณะยกภูเขาโควัฒนะ และเช่นเดียวกัน จะมีรูปสลักเป็นรูปสัตว์เล็กๆ นอกกรอบหน้าบัน อันน่าจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะมีแหล่งน้ำต่างๆอยู่มาก ที่ผนังด้านหน้ามีรูปทวารบาล ยืนกุมกระบองอยู่ข้างละหนึ่งคน การกำหนดอายุสมัยของปราสาทบ้านพลวง ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ องค์ปราสาทเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สี่คูณสี่ เมตร ฐานศิลาแลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาดประมาณ แปดคูณยี่สิบสาม เมตร สันนิษฐานกันว่า ด้วยฐานศิลาแลงขนาดใหญ่เพียงนี้ จึงมีความเป็นไปได้ที่จะมีความตั้งใจสร้างให้มีองค์ปราสาทสามองค์ บนฐานเดียวกัน แต่คงมีเหตุสำคัญเช่น สงคราม โรคระบาด ความแห้งแล้ง จึงส่งผลให้การสร้างปราสาทชะงักไป ปราสาทมีประตูทางเข้าเพียงทางเดียว ส่วนประตูทางเข้าด้านอื่นๆ จะเป็นประตูหลอกค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของปราสาทบ้านพลวงที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ